สองสาม ก็ วันนี้พาเด็กๆมากินอาหารฝรั่ง เฮ้ยอาหารฝรั่งเลยนะ ไปดูมีอย่างเนี้ยอยากกินอาหารฝรั่งภาษาไก่ทอดดูสิ
โรนี่
บื้อว่าอยาก
อุ้ยละไอเอาตั้งนั้นนั่นนั่นเอาไปเย็บเพราะไอเอาตั้งนั่น
สวัสดีพี่น้องครับอยากกินอาหารฝรั่งปะนะ ผมมามากินดอกอาหารฝรั่ง
กับแฟนมากินจ้ะ
เด็กๆอยากกินก็เลยพามากิน โอ้สาอาหารฝรั่งซื้อ เอากินกิน
หน้าซอยมีตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ
มันก็เฮ็ดคือไก่ทอดบ้านเฮานี่แหละมันไปสู่ นั่นได้เด้อ สู่อาหารนั่นได้เด้อครับบ้านบ่ได้ดอก แซ่บบ่
แค่อร่อย
โอ้สาไก่ทอด เออ เดี๋ยวชิมมึงกันน่ะ เป็นไง
ของผู้ใดตก
เฮ้ย
มันนำปลูกบ้าน
เออ เด็กน้อยมันก็สิมักของมันแหละเนาะ เฮาก็บ่มักปานใดดอก กินได้อยู่ไก่ทอดมันตลาดนัดมันถึกๆ
ว่าจริงๆ
บรรยากาศกับร้านมันก็ส่งมืดแท้ละนี่ โอ้ตาย ออกกันพุ่นละ เจ็ดสิบบาทเด้ออาหารแล้ว บ่ได้กินหลายผู้นั้นออกหลาย งั้นบ่ เอากินแล้วก็สิพาไปต่อ
ไปใส่
มาเฮ็ดธุระก็เลยมาแวะเด็กน้อยมันอยากอาหารฝรั่งมานะ เว้าก็เป็นตาหน่ายครับกด นั่นก็ ฝากติดตามด้วยครับเด้อมันกินอาหารฝรั่ง หน้าตาก็มีแต่ลูกเล่าดิให้ได้กินอาหารฝรั่งมา นี่ยังอ่ะเป็นมันเป็นมันมันเอามาลองมึงดู
อย่างมันมัน
ชิ้นน้อยๆก็ได้ ชิมมันกันพี่น้องมันคือกันปะกับเกี๊ยวจุ อืมอันนี้มันตัวนี้ เอาไก่มา
มันบอก
อันนี้ว่ามันไก่
มันจะยังว่าเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้น ไอ้นายก็ไม่หยิบผมเลย ผมฝากเลยนะ
เด็กน้อยสมัยใหม่มันก็กินแบบนี้แหละ
เวลาให้พูดเวลาให้พูด
เมื่อกี้ครับ มอแต่แม่มันเคยกินเทียดอกอืม
มันก็ใส่เป็นมาแบบ มันก็ใส่แบบ
เบิ้งไอเบีย
เอา เอา หลังจากกินเสร็จแล้วก็ดีว่านี่ละ กินไปวัน น่ะเห็นมันกินเบิดบ้านเนี่ยมันเบิดได้เนี่ย โอ้มันกินแบบไหนวะ ลูกเล่าอาหารฝรั่งมาโอ้ตาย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  พูดไหนยังเหลือเลยเหมือนกินให้เบิดวัน
เชิญกินเบอร์หลายกว่า
เออ โอ้ยตายตายตายเด็กหน่อยว่าไหวว่าไหว อ่าเห็นบอลมันเบิดได้น่ะนะ กินกับไปหลาย
เบิดเด้อ
เนี่ยเห็นบอลเนี่ยมันเบิดจังไงเนี่ยเห็นบ่บุญอ่ะ อ่าไปคุณนายกิน
คุณนายกับเสียนายก่อนหลังบ้าน
เออ
คุณนายกินพร้อมจะได้
นายออกของก็
ในรับสิ
อ้วน
บอกว่าไปกินนานบอกว่ามันบ่แซ่บกินอะไรมันดีเอียน
กินบ่เบิด
งวดหน้าจะไม่ได้กินอีกแล้วมันไม่ได้กินไอ้นั่นได้ป่ะนี่
เอาเลย
อืม
กินแล้วเนี่ย
เอาเก็บอีก
แยกกับลูกแยกเห็นบ่แยกให้เพิ่น แยกขยะแล้ว อืม เอากินแล้วก็เก็บ อันไหนมันพลาสติก นู่นพลาสติกอยู่นู่นเออ ปล่อยออกมา เอา
โอ้เนี่ย
อ่ากินแล้วขอบคุณเพิ่น อ่าสำหรับคลิปนี้คลิปสเต็กแดกอาหารฝรั่งของยวน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน อยากกินอาหารฝรั่งมานะโอ้ยเบิ่งรถท้องคุณนะเอา กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่ง อันนี้เป็นคลิปพาเลาะพาและซื้อหรอกนะครับคลิปแบบว่างก็เลยพามานะครับมาธุระพร้อม ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด้อมันจะหมด